บ้านโมเดิร์น tropical บนพื้นที่ 197 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 230 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ สระว่ายน้ำสวยๆ ได้ทั้งวิวทุ่งนาและวิวภูเขาอยู่ในโซนกุลพันธ์ 9 หางดงใกล้เมืองใกล้สนามบินเดินทางสะดวก อยู่อาศัยเป็นครอบครัวใหญ่หรือปล่อยเช่ารายวันนะครับ แถวนี้มีโรงเรียนนานาชาติเยอะเลยทีเดียว บ้านพูลวิลล่านะครับถือว่าเป็นบ้านอีกแนวหนึ่งที่ขายค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วบ้านพูลวิลล่าจะออกสไตล์โมเดิร์นนะ ด้วยความที่หลังนี้นะครับมีการออกแบบที่เล่นลวดลายเล่นเส้นสายที่มีความโค้งมนนะครับ ก็ได้ความ tropical ขณะเดียวกันได้ความโมเดิร์นด้วยนะครับ ซึ่งเนื้อที่เขาเยอะนะครับคุณผู้ชม 197 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนั้น 230 ตารางเมตร ห้องนอนเยอะนะครับ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ตัวสระว่ายน้ำนั้นเป็นสระใหญ่ๆนะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะก็ได้รับความนิยมนะครับ ทั้งผู้เช่าเนี่ยเขาชอบมากๆเลยนะครับ เป็นเช่ารายวันนะฮะ ก็เป็นการทดลองทดสอบบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมซื้ออยู่ซื้ออาศัยอยู่อาศัยนั้นทำเลตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับ อยู่ตรงกุลพันธ์ 9นะฮะ โซนนี้มีโรงเรียนนานาชาติเยอะมากนะครับ การจับจ่ายใช้สอยหรือการเดินทางต่างๆ น่าจะอยู่เส้นฝั่งหางดง ซึ่งเดินทางได้สะดวกเลยทีเดียวนะครับ รูปร่างที่ดินนะฮะ เป็นแปลงใหญ่ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม ตัวบ้านนั้นจะปลูกชิดกับด้านใน แล้วก็มีพื้นที่สนามหญ้าด้านหน้ากว้างๆด้วยนะครับคุณผู้ชม จุดเด่นของหลังนี้นะครับด้วยตัวบ้านเป็นบ้านสมัยใหม่นะครับ การออกแบบของเขาทำให้เราอยู่แล้วไม่เบื่อนะครับ อยู่แล้วรู้สึกสบายนะครับ ในขณะเดียวกันได้วิวทุ่งนาและวิวภูเขาดอยสุเทพด้วยนะครับ พื้นที่ฝั่งด้านหน้านะครับ ตรงบริเวณพื้นที่โรงจอดรถนั้นจอดได้ 2 คันนะครับ แต่จอดข้างนอกตรงนี้ได้อีกหลายคันเลย หรือถ้าหากไม่พอพื้นที่สนามหญ้าก็ปรับเป็นโรงจอดรถเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ไม่ทำรั้วนะคุณผู้ชม โซนนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ จะทำเป็นพื้นที่เปิดนะฮะเพื่อรับวิวภายนอกได้นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมจะทำรั้วสามารถทำได้นะครับ ก็เลือกรูปแบบของรั้วได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ตัวพื้นที่ของสนามหญ้าอันนี้ก็กว้างๆนะสามารถสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งเลยทีเดียวนะครับหรือคุณผู้ชมนะหลายๆท่านนะเดี๋ยวนี้นิยมทำงานที่บ้านนะครับตรงนี้ก็ปรับเป็นพื้นที่ออฟฟิศเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับตัวบ้านนั้นเป็นบ้าน2ชั้นนะฮะด้านล่างเปิดโล่งนะครับแล้วก็มีทั้งตัวครัวใหญ่ๆด้วยนะครับและให้ห้องนอนชั้นล่างอีก1ห้องส่วนอีก3ห้องนั้นอยู่ชั้นบนนะคุณผู้ชม โซนนี้นะฮะกุลพันธ์9หลายๆท่านรู้จักดีนะครับใกล้ๆนะครับแหล่งจับจ่ายใช้สอยฝากท้องได้ที่กาดฝรั่งนะครับหรือถ้ารีบๆด่วนๆนะฮะเดินทางก็ไปที่สนามบิน10กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ พื้นที่ชั้นล่างนะครับเป็นพื้นที่ โถงแนวยาวนะครับซึ่งจุดโต๊ะทานข้าวจะตั้งอยู่ตรงนี้เพราะว่าเป็นจุดที่เชื่อมกับตัวสระว่ายน้ำครัวของเรานะครับจะอยู่ริมฝั่งสระว่ายน้ำอีกด้านหนึ่งนะครับด้านในนะฮะตรงนี้ปรับเป็นห้องรับแขกใหญ่ๆนะคุณผู้ชม มุมนี้เป็นมุมดูทีวีได้นะครับ เมื่อจัดตรงนี้เป็นพื้นที่รับแขกแล้วนะครับพื้นที่ครัวของเขาจะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีห้องนอนตรงด้านขวาชั้นล่างอีก1ห้องนะครับ ลักษณะของบ้านนั้นเป็นบ้านใหม่เอี่ยมเลยคุณผู้ชมพร้อมเข้าอยู่นะครับแล้วก็มีเฟอร์ไว้ครบทั้งหมดด้วย ตัวพื้นที่สระว่ายน้ำเป็นสระใหญ่นะครับอันนี้ก็ว่ายกันได้นะครับในขณะเดียวกันที่เรา ว่ายน้ำนะฮะก็ได้วิวตัวทุ่งนาด้วย ถือว่าเป็นอีกหลังหนึ่งที่เขาคำนึงถึงบรรยากาศ โดยรอบนะฮะบ้านที่เป็นบ้านที่ไม่ได้อยู่แค่ในบ้านอย่างเดียวนะครับก็ออกแนวรีสอร์ทนิดนึงนะคุณผู้ชมได้บรรยากาศพื้นที่ธรรมชาติด้วยนะฮะ จากพื้นที่สระมานะครับยังมีพื้นที่ดินเหลือๆนะครับก็เสริมด้วยตัวต้นไม้นะฮะ ตัวลวดลายนะครับเส้นสายนั้นเสริมด้วยความโค้งมนทำให้บ้านนั้นไม่แข็งจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมกับตัวสนามหญ้าได้ด้วย ถือว่าได้เนื้อที่เยอะนะครับ197 ตารางวานะถ้าเป็นบ้านทั่วไปเป็นกลุ่มพูลวิลล่าเนี่ยเนื้อที่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเนื้อที่เยอะขนาดนี้ราคาเกิน20 ล้านทั้งนั้น อันนี้ก็ถือว่าได้ในเรทราคาที่สมเหตุสมผลนะครับราคาที่ดินแถวนี้ก็ค่อนข้างสูง สำหรับพื้นที่เตรียมอาหารนะครับมีมินิบาร์อยู่จุดนี้นะฮะอันนี้ก็ใช้เป็น พื้นที่เตรียมอาหารเช้าได้นะครับจะชงกาแฟต่างๆนะครับขนมปัง ได้หมดนะฮะแล้วมีแถมด้วยตู้แช่ไวน์ให้ด้วย1จุดนะครับตัวบันไดนะฮะเขาก็ตกแต่งด้วยงานกระจกนะครับด้วยความที่บันไดให้มาเป็นสีไม้นะเป็นไม้แท้เลยเนี่ยก็ได้ความสวยงามในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวห้องนอนนะฮะชั้นล่างตรงนี้มี1ห้องมีห้องน้ำในตัวไว้ครบนะครับคุณผู้ชม เมื่อเราเลี้ยวมาฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นพื้นที่ครัวนะครับพื้นที่ครัวของเขานะครับเป็นครัวใหญ่นะครัวใหญ่ปกตินะหลายๆหลังเรามักจะเห็น พื้นที่ตรงนี้เป็นห้องนอนเนาะแต่หลังนี้เนี่ย เขาเน้นนะครับ ให้คุณผู้ชมที่ สามารถต่อยอดตัวบ้านทำธุรกิจได้ฉะนั้นตัวครัวนั้นมีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเราทำธุรกิจปล่อยเช่ารายวันนะครับ กลุ่มผู้พักลูกค้าต่างๆมักจะ ใช้พื้นที่ ตัวสระเยอะพอสมควรฉะนั้นตำแหน่งของครัวก็ตั้งไว้ตรงนี้สะดวกดีนะครับเราอาจจะทำบาร์บีคิวต่างๆนะฮะอยู่โซนลานด้านนอกตรงนี้ได้นะครับลานด้านนอกตรงนี้นะมีเตาบาร์บีคิวไว้ให้1ตัวนะครับแล้วก็ตัวชุดเฟอร์นิเจอร์แบบ outdoor ไว้ด้วยนะครับ เนี่ยมุมนี้ก็บาร์บีคิวได้สบายๆเลยคุณผู้ชม เป็นบ้านที่ออกแบบมา สำหรับใช้งานได้จริงๆนะฮะ อุปกรณ์มาตรฐานของครัวทุกอย่างมีไว้ให้ครบนะครับเตาอบเตาแก๊สต่างๆนะมีไมโครเวฟที่เล็กหน่อยแค่นั้นเองถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้ตัวแรงๆก็เปลี่ยนไมโครเวฟเป็นตัวใหญ่ได้ซึ่งตัวตู้ของเขา built-in ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับห้องเก็บของก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เนี่ยจริงๆเราปรับเป็นห้อง store ก็ได้นะเก็บพวกอาหารแห้งต่างๆนะครับ ส่วนไม้กงไม้กวาดก็อาจจะหาอีกจุดอีกมุมนึงนะครับ สำหรับห้องน้ำแขกนะครับเขาไม่มีพื้นที่อาบน้ำให้นะ เวลาแขกมานะครับในส่วนของห้องโถงต่างๆก็สามารถเดินเข้าตรงนี้ได้นะครับห้องนอนชั้นล่างเป็นห้องนอนใหญ่นะคุณผู้ชม ให้เตียงมา2ชุดใหญ่ๆเลยนะฮะ มีหลายบ้านนะที่แบบนอนคนละเตียงนะครับ จัดเต็มเลยนะฮะสำหรับห้องนี้ หรือถ้าหากเราอยากจะเอาอีกชุดหนึ่งออกก็สามารถทำได้ก็จะได้พื้นที่ของตัวห้องกว้างขึ้นนะครับ สำหรับตัวฟังก์ชันบ้านที่ให้มานะครับแล้วปรับใช้งานได้หลายรูปแบบ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับตำแหน่งของตรงนี้เนี่ยโซนนี้โรงเรียนนานาชาติเยอะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ได้อยู่ ก็สามารถปล่อยเช่าได้นะครับมีชาวต่างชาติเนี่ยมาเช่าแน่นอนนะครับซึ่งไม่ยากนะฮะโซนนี้ผู้เช่าไม่ยาก และโดยเฉพาะบ้านที่มีเนื้อที่เยอะเนี่ยเราได้เปรียบนะครับ ถึงแม้อาจจะมีตลาดคู่แข่งของกลุ่มบ้านที่ออกมานะแต่บ้านส่วนใหญ่คุณผู้ชม ไม่เกิน100 วานะฮะซึ่ง100 ตารางวาเนี่ยบางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันแคบไปนะครับ นี่ได้พื้นที่เยอะๆนะฮะแล้วก็แถมกับตัวเฟอร์นิเจอร์ได้มาอย่างครบเลยนะครับ มาตัวชั้น2นี่ก็จะเป็นกลุ่มห้องนอนนะครับซึ่งจะมี3ห้องนอน สำหรับห้องนอนที่โดดเด่นอีกห้องหนึ่งก็คือห้องนี้เลยคุณผู้ชม สำหรับห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่ได้พื้นที่ระเบียงนะครับ ผมชอบงานก่อสร้างเขานะคุณผู้ชมสังเกตตัวผนังฉาบมาแบบเรียบเลยนะฮะเนียนกริบ ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่สวยนะครับสวยเลยเนี่ยพวกเฟอร์ต่างๆนะแม้กระทั่งตัวแอร์ก็บิวเอาไว้นะครับ ด้านนอกตรงนี้นะฮะเป็นลานระเบียงดาดฟ้านะคุณผู้ชม เนี่ยนั่งเล่นชิลๆได้สบายนะฮะแต่ถ้ารู้สึกว่ามันร้อนนะก็เสริมหลังคาได้ซึ่งเสริมไม่ยากนะครับ ทำเป็นหลังคาโครงเหล็กขึ้นมานะส่วนวัสดุมุงก็เลือกเอาตามความเหมาะสม นี่ด้านหลังเราก็จะได้วิวทุ่งนาวิวทุ่งนานะครับก็ บรรยากาศเขาจะเปลี่ยนไปตลอดนะ ในช่วงที่ ก่อนดำนานะครับตรงนี้ก็จะเป็น วิวน้ำนะฮะพอดำนาเสร็จก็ได้เป็นพื้นที่สีเขียวนะฮะช่วงที่ข้าวตั้งท้องก็ได้เป็นทุ่งนาสีเหลืองทองนะฮะ ก็หลากหลายหลากอารมณ์เลยนะสำหรับตัวห้องนอนห้องนี้ เนี่ยพวกเส้นสายลวดลายมุมต่างๆนะก็จะตัดเป็นมุมโค้งมนนะครับ ไม่ทำให้ตัวบ้านนั้นแข็งจนเกินไปนะแล้วเวลาเราอยู่สบายนะครับ ห้องน้ำเขาก็มีไว้ให้ครบทุกห้องเลย ต่อเนื่องไปนะครับเราเดินลัดเลาะผ่านตรงนี้ไปก็จะเจออีก2ห้อง ตรงแนวทางเดินนี่จริงๆแล้วไม่ได้แคบนะเขาใส่เป็นตัวผ้าม่านนะครับเราก็เลยอาจจะรู้สึกว่าแคบไปนิดนึงแต่ไม่เลยนะฮะ สำหรับอีก2ห้องนี้นะครับก็จัดด้วยเฝอครบเหมือนเดิมนะครับ ตัววิวก็ยังได้อยู่นะครับ ตัวระเบียงจะเป็นระเบียงสั้นๆนะ เสริมด้วยตัวกระจกบานใหญ่นะยังได้วิวอยู่นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะถ้าต้นไม้โตอีกสักหน่อยเนี่ยก็ช่วยซับแสงได้นะครับ เพื่อนบ้านมีโซนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับไม่เปลี่ยวปลอดภัยนะครับ ส่วนรั้วก็แล้วแต่นะครับถ้าทำเป็นรั้วคาวบอยก็จะได้เป็นโทนสีขาวนะอาจจะเป็นรั้วเหล็กก็ได้ รั้วตาข่ายก็ได้นะครับถ้าเป็นรั้วทึบผมว่าเสียดายวิวหลังบ้านเนาะ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมเลือกนะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนที่4นะฮะ ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับหลังนี้นะฮะเป็นหลังที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็เนื้อที่เยอะด้วยนะครับราคาสมเหตุสมผล แล้วก็รูปแบบบ้านนั้นไม่เบื่อนะครับ ยังสามารถทำธุรกิจได้นะฮะห้องนอนเยอะด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็กราบลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้ต้องกราบลาทุกท่านแล้วนะครับไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ